สวัสดีคนวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์ ช่วงนี้นะคะ บางคนนะอาจจะมีกิจการของตัวเองเกิดขึ้นเป็นเจ้าของกิจการเนอะมีดวงเป็นเจ้าของกิจการนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ทำอะไรนะคะ ก็จะมีความมั่นคงมากขึ้นแล้วหรือแม้แต่ว่าช่วงนี้คนคนวันอาทิตย์อะถ้าทำงานก็จะมีความเป็นผู้นำได้รับตำแหน่งเป็นผู้นำหรือมีการได้ตำแหน่ง นะคะ หรือบางคนเนี่ยนะคะในช่วงนี้อาจจะต้องมีการจัดการบริหาร นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหรือความรักช่วงนี้ แล้วก็ช่วงนี้เป็นดวงที่แข็งและเป็นดวงที่แกร่งนะคะทำอะไรช่วงนี้คุณจะเหนื่อยหน่อยนะ คือมันจะต้องจัดการเองทุกอย่างนะ แต่แต่คุณจะผ่านไปได้นะคะ คุณจะสำเร็จนะคะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็ เป็นดวงที่สามารถแก้ไขปัญหาได้ แม้แต่ปัญหาของคุณเองและปัญหาของคนอื่นนะคะ เป็น ที่ให้คำปรึกษาให้กับคนอื่นหรือมีคนอื่นมาขอคำปรึกษากับคุณในช่วงนี้ถือว่าคุณก็สามารถให้คำปรึกษาให้คำแนะนำกับคนที่เข้ามาได้ ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะทำอะไรนะ คือคุณจะสามารถผ่านไปได้ เพราะว่าคุณจะเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จได้ง่ายอะทำอะไรช่วงนี้เหมือนแบบการสื่อสารดี การสื่อสารดี การงานนะคะ เกี่ยวกับการสื่อสารถือว่าดีเลยการพูดนะ คนที่เป็นครูบาอาจารย์นะ ช่วงนี้อาจจะต้องแบบใช้ความสามารถหน่อยในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะ คนคนวันอาทิตย์มีดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เป็นดวงที่เหมือนแบบ ทำอะไรช่วงเนี้ยไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วจะดีนะคะ เป็นเทพผู้ชายแล้วจะดีนะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะช่วงนี้นะ แล้วก็ สี่ ช่วงนี้นะ คนวันอาทิตย์นะคะ อาจจะมีในเรื่องของ อ่ะ ความสมหวังเกี่ยวกับบางเรื่องได้สำหรับบางคนนะคะอ่ะเกี่ยวกับที่บ้านนะ บางคนนะอาจจะมีความคิดที่อยากจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยหรือว่ามีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับงานได้ในช่วงนี้หรือกิจการได้ในช่วงนี้มีการคิดปรับปรุงแก้ไขในเรื่องของการงานหรือกิจการได้ในช่วงนี้นะสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ แต่ก็อาจจะมีความกังวลบ้างนะคะ บางคนอาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับที่บ้านได้นะ แต่ว่าช่วงนี้นะบางคนนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะ จะต้องใช้คำพูดที่ดีนะคะ แล้วก็มีความใจเย็นต่อกันนะคะ บางคนนะในช่วงนี้มันมันเหมือนประมาณว่าอาจจะเป็นใช้คำพูดที่เหมือนแบบอาจจะแบบเหมือน ใจร้อนวู่วามได้ในช่วงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะอย่าใจร้อนแล้วก็อย่าวู่วามทำอะไรให้มีสติให้มีความใจเย็นเข้าไว้พูดอะไรขอให้ให้ใจเย็นพูดอย่างมีสตินะคะบางคนเนี่ยพูดไปเนาะอ่ะคนฟังอาจจะรู้สึกไม่สบายใจหรือเราไปฟังคำพูดจากคนรักแล้วไม่สบายใจเพราะฉะนั้นนะมันก็เป็นแค่คำพูดเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปเองนะคะแล้วก็มีการมองหาโอกาสใหม่ๆมีการขยับขยายในเรื่องของการงานคนทำกิจการนะคะกำลังมองอะไรใหม่ๆคิดจะขยับขยายได้เนอะสำหรับบางคนในช่วงนี้นะมีการมองหามีการมองอะไรใหม่ๆที่อยากจะขยับขยายได้ในช่วงนี้นะคะแล้วก็สำหรับคนที่มีลูกนะคะในช่วงนี้ถือว่าลูกลูกดีลูกโอเคเนอะในเรื่องของถ้าเป็นในเรื่องของการเรียนหรือการงานนะคนที่ที่มีลูกแล้วเรียนช่วงนี้ลูกอาจจะต้องแบบไม่ได้เรียนอย่างเดียวคืออาจจะต้องมีไปเรียนเสริมเรียนพิเศษอะไร มากขึ้นได้ในช่วงนี้สำหรับบางคนหรือว่าถ้าเป็นในเรื่องของการงานก็อาจจะมีในเรื่องของการขยับขยายหรือว่าแม้แต่มีคนมาช่วยในเรื่องของการงานหรือมีคนมาให้คำปรึกษาในเรื่องของการงานได้ในช่วงนี้หรือแม้แต่ตัวคุณเองนะก็จะต้องไปเป็นที่ปรึกษาให้กับเขานะคะแล้วก็คนวันอาทิตย์สิ่งช่วงนี้นะสิ่งที่คุณจะต้องแก้ไขสิ่งที่อยากจะแก้ไขในช่วงนี้บางคนนะอาจจะเป็นในเรื่องของการเงินได้บางคนนะคะในช่วงนี้อาจจะอยากที่จะแก้ไขในเรื่องของหนี้สินเงินทองเนอะบางคนเนี่ยอยากจะสร้างความมั่นคงให้ตัวเองหรือกำลังคิดวางแผนนะคะหาทางออกให้กับตัวเองในเรื่องของหนี้สินหรือว่ามองหาคนมาช่วยในเรื่องของการใช้หนี้ใช้สินได้ในช่วงนี้นะคะแล้วก็ช่วงนี้เนาะทำอะไรก็ขอให้มีสติการใช้จ่ายในเรื่องของการเงินเนาะก็ขอให้มีสติแล้วก็ช่วงนี้นะทำบุญกับขอทานนะคะเป็นการแก้เคล็ดหรือไปทำบุญบริจาคตามมูลนิธิต่างๆได้ในช่วงนี้หากสำหรับบางคนที่ไม่สบายใจนะบางคนนะคะมีความไม่สบายใจอยู่ร้อนอกร้อนใจอยู่ช่วงนี้เนาะทำบุญกับขอทานทำบุญกับมูลนิธิต่างๆหรือไปเข้าวัดปล่อยปลาได้ในช่วงนี้ทำบุญลงศพได้นะคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะแล้วก็ช่วงนี้เนาะคนวันอาทิตย์นะอยากจะจบกับปัญหาบางอย่างเนาะคือคือเหมือนประมาณว่าปัญหาอันเนี้ยถ้าจบแล้วมันจะเหมือนช่วยให้คุณเนี่ยมีความสบายใจขึ้นมีความสุขขึ้นมีความสมหวังขึ้นในช่วงนี้นะคนวันอาทิตย์ช่วงเนี้ยอยากจะจบปัญหาหรือจบอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณเองนะในช่วงนี้ขอให้คุณใจเย็นนะเพราะว่าดวงของคุณเป็นดวงที่สำเร็จแต่จะต้องอดทนจะต้องเข้มแข็ง นะแล้วคุณจะทำได้คุณจะแก้ไขปัญหาได้นะคะเพราะว่ามีคนช่วยเหลือแล้วก็สิ่งที่คนวันอาทิตย์คิดในช่วงนี้ก็เหมือนความคิดของคุณก็ อยากจะมีความสมหวังอยากจะมีความมั่นคงในเรื่องของการงานมากขึ้นหรือแม้แต่มีความมั่นคงในเรื่องของกิจการมากขึ้นนะแล้วบางคนเนี่ยมีความสมหวังไปแล้วบางคนเนี่ยมีการเฉลิมฉลองไปแล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือกิจการของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จไปได้ไปได้แล้วนะคะครึ่งหนึ่งแล้วก็ในช่วงนี้หรือบางคนเนี่ยประสบความสำเร็จไปแล้วไปแล้วด้วยเนอะในช่วงนี้แล้วก็บางคนนะคะคิดถึงการแต่งงานได้คิดถึงการมีครอบครัวได้หรือแม้แต่การเป็นผู้นำในครอบครัวได้นะคะคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนอะแล้วก็ช่วงนี้ อาจจะมีในเรื่องของการเดินทางเดินทางเกี่ยวกับงานเดินทางเกี่ยวกับเกี่ยวเกี่ยวกับรถได้ในช่วงนี้เนอะมีการเดินทางเกิดขึ้นมีการเดินทางที่ว่า เหมือนอ่ะการเดินทางครั้งนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่คุณก็รู้สึกว่าคุณจะต้องลุยและจะต้องประสบความสำเร็จให้ได้ในช่วงนี้ตัวคุณเองนะคะคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะในช่วงนี้จะเป็นอะไรที่เหมือนต่อสู้อะต่อสู้แล้วก็มีความมุ่งมั่นมีความดิ้นรนมีความที่ว่าเหมือนประมาณว่ามันจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้ในช่วงนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคุณทำได้แน่แต่ขอให้คุณลุยไปได้เลยแต่เตือนอย่างเดียวคือหนึ่งคุณจะต้องมีสติมีความใจเย็นและที่สำคัญคุณจะต้องระวังในเรื่องของคำพูดนะคะแล้วก็อารมณ์นะคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะขอบคุณค่ะ